สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับพรานหญิงนุชกับพรานต้อมอีกจ้า มื้อนี้ขึ้นตาลอีกคือเก่าจ้า มาจ้า รับชมนำกันเลยจ้า เดี๋ยวนายพรานเฮาขึ้นตาลอีกมื้อนี้จ้า
แม่มันบินไล่
นายพรานก็ใส่ถ้อยตีขึ้นคือกันกับขึ้นผึ้งนั่นล่ะจ้า รอชมตอนนายพรานเฮาโรยตาลเด้อจ้า ตอนนี้ให้นายพรานเฮาขึ้นไปฮอดต้นก่อนจ้า ไปจ้า ตอนนี้นายพรานอยู่เทิงต้นแล้วจ้า พรานหญิงนุชสิไปฮับตาลให้นายพรานก่อนจ้า นี่จ้าหมากตาล พอดีเลยจ้า คนฮับตาลห้ามไปอยู่เหง้าเด้อจ้า ต้องออกมาอยู่ห่างๆ เพราะว่าบางเทื่อมีลูกน้อย ลูกแก่หล่นลงมานำจ้า มื้อนี้มีลูกชายมาขนตาลซอยจ้า ลูกชายแข็งแรงแท้ หลานก็แข็งแรง ดี มื้อนี้มีลูกมือมาขนตาล มีแต่ผู้เก่งๆ พุ้น ขนไปไว้รถถ่าแม่จ้ะ
มีแต่แนวกัดแถวบ้านนี่ อุ้ย มด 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 มันแตกแล้วหนู สวยไม่เป็นหรอก บ่ได้กินดอกมื้อนี้ เออเออเออหมดเนาะ พุ่น
มดอยู่ไส
มด มดดำ
อย่าไปนั่ง มีฮอดกับแก้ แก้กินเด็กน้อย
มันฮ้องแปดครั้ง หมายความว่าอิหยัง เฮาอยู่ใกล้ฮ้องแปดครั้ง
กับ 89 ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้า พรานหญิงนุชก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พรานหญิงนุชกับนายพรานต้อมนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า